ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเอาคนไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นเมีย
แต่ผมรักเขานะแม่ เราคบกันสักพักหนึ่งแล้ว แถมเพนเขายังท้องลูกของผมอีกด้วย
แกรู้ได้ไงว่าเป็นลูกแก
คุณอย่าพูดแบบนั้นสิ ยังไงยังไงลูกในท้องเพนก็เป็นหลานของเรานะ
เพนเขามีผมคนเดียวครับแม่
ถ้างั้นแกไปนอนหลังบ้านเลยไป อย่าให้มันเข้ามานอนในบ้าน เดี๋ยวจะติดเสนียดจันไร
เซ็งจริงๆเลยล่ะ อีเพน อีเพนเลย
พี่เทืองจ๋า เมื่อคืนพี่ไปไหนมา พี่มีคนเห็นพี่ไปกับอีพร
เรื่องของฉันนะเพน แกมันน่าเบื่อมากเลย ฉันจะไปอยู่กับใครมันก็เรื่องของฉันนะ
พี่ไม่สงสารพวกเราเหรอ หนูเลี้ยงลูกพี่อยู่สองคนนะ ไหนจะได้ท้องอีก พี่เอาตังค์ไปปนเปื้ออีพรหมด
เรื่องของฉันนะเพนเงินของฉัน
ไม่เป็นไรนะลูก
ฉันจะไปเอาไปให้ใครมันก็เรื่องของฉันเพน
พี่จะไปไหนเหรอ
แกมันน่ารำคาญมากเลยเพน
พี่ต้องอยู่กับฉันนะ
กินเหล้าดีกว่าเว้ย
พี่เทือง อย่าพี่ โอ้ลูกไม่เป็นไรนะครับ
วันนี้หลังจาก
พี่เทือง พี่เทืองทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ พี่พาอีพรเข้าบ้านไม่ได้นะ
แกเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า ผัวแกก็ไม่รักอะ ใส่หัวออกไปได้แล้วล่ะ
แม่ทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันมีหลานให้แม่แล้ว แล้วลูกในท้องนี้ก็ยังเป็นหลานแม่อีก
รู้ได้ไงว่ามันเป็นสายเลือดฉัน
แม่
คนอย่างแกไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านนี้ ใส่หัวไปได้แล้ว
ไม่นะแม่
เด็ก
ค่ะคุณนาย
นี่หลานแม่นะ
ๆเอาผ้าอีเพนออกไปจากบ้านเลย
พร้อมแล้วค่ะ
เอาโยนทิ้งไปเลย
ค่ะ
ไม่นะแม่ ไม่ หนูไม่ไป
เพชรออกไปเลยออกไปจากบ้านออกไปออกไป
ไป ไป ไป
ไปออกไปเลยออกไป
ไป
ออกไปเลยเพชรออกไปออกไป ไป
จ๋าลูก ลูกจ๋า เอ้าลูก เอ้าลูกจ๋าหายไปไหนมาตั้งนาน รู้ไหมแม่เป็นห่วง
แม่หนูขอโทษ ไอ้จ้อยมันหลอกหนูไปอยู่กินกับหนูแล้วมันก็ทิ้งหนูกับลูก
จะขอโทษอะไรล่ะ แม่ไม่เคยโกรธหนูเลย
แม่หนูขอโทษ
จะขอโทษอะไรอีกล่ะ ไม่เป็นไรนะ
แม่หนูต้องไปแล้ว มีคนในอบต.เขาชอบหนูเขาจะรับเลี้ยงหนู แต่มีข้อแม้ว่าห้ามพาพลอยไปอยู่ด้วยเพราะเขามีลูกติดอยู่แล้วสองคน แม่ช่วยดูแลพลอยแทนหนูนะแม่นะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก แม่เลี้ยงลูกมา3 คนจนโต หลานอีกคนนึงแม่เลี้ยงได้ ว่างๆ ถ้าลูกว่างก็กลับมาเยี่ยมแม่กับไอ้พลอยด้วยนะ
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกพี่ได้นะ
ไม่มี
หรือว่าอยากให้พี่ช่วยอะไรก็บอกได้นะ
ไม่ หนูไม่ไหว สามีหนูมีเมียน้อย สามีหนูมันเมียน้อย มันพาเมียน้อยเข้าบ้าน แล้วหนำซ้ำ มันจะสมรู้ร่วมคิดกับแม่สามีหนู จะไล่หนูออกจากบ้าน หนูไม่ไหวแล้ว หนูไม่ไหว อีกอย่าง ลูกหนูที่หนูเลี้ยงจนมาจนโต มันก็ท้องอีก ท้องไม่มีพ่อ มันทิ้งลูกไว้กับหนู แล้วมันก็หนีไป หนูต้องเลี้ยงหลานอยู่คนเดียว หนูไม่ไหวพี่
ถ้าพี่เป็นหนูอ่ะ
ไม่ไหว
พี่ก็เครียดเหมือนกันแหละ แต่นะตัวเอง ชีวิตอะมันก็ต้องไปต่อนะ พี่อ่ะเชื่อเสมอ ว่าความดีอ่ะ จะทำให้เราพ้นจากภัยทุกอย่างนะ ส่วนหลานน่ะ พี่คิดว่าตัวเองเลี้ยงเถอะ เลี้ยงให้เขาเป็นคนดี เราก็จะได้มีความภูมิใจ
พี่ไหนบอกว่าไปประชุมแล้วทำไมเพิ่งกลับมาวันนี้ล่ะ
อีพร มึง กูไม่แดกมึงใส่ยาพิษลงในชามข้าวใช่ไหม
ฉันเลี้ยงลูกพี่มา3 คน พี่ไม่เคยดูดำดูดีฉันเลย มีแต่มัวไปปนเปลือยกับอีพรหมด เป็นไงล่ะ สุดท้าย พี่เหลือใคร สุดท้ายพี่เหลือใครมีแต่ฉันนี่แหละ ที่ดูแลพี่ เขาเคยมาดูลำดูดีพี่ไหม ฮะ
อีเพน หลีกไป ฉันจะคุยกับลูกกู ไอ้กิจ พระเครื่องที่มึงสะสมไว้ที่บ้านนั้นแม่ขอไปจำนำไว้ก่อนนะ จะเอาไปขัดดอก
ของกู กูเก็บมาตั้งแต่เด็กกูยังไม่มีลูก แม่จะเอาไปขายได้ยังไง
มึงหัดคิดถึงพระคุณกูมั่ง กูเลี้ยงมึงมาจนโตถึงขนาดเนี้ย
กูไม่ให้
ไอ้ลูกทรพี มึงทำกับแม่อย่างเนี้ยมึงจะต้องโดนธรณีสูบแน่ กูขอแช่งไว้
แม่ค่อยๆพูดกันก็ได้
กูจะพูดกับลูกกูมึงจะมาเสือกทำไม
กูไม่ไหวแล้วมึงจะเอาอะไรของมึงก็เอาไป ไม่ต้องมาพอผีกูอีกกูจะไม่ไปเหยียบสะเดาอีก
ไอ้ลูกทรพี กูจะแช่งให้มึงบรรลัยมึงต้องเกิดเป็นเปรตแน่ไอ้พวกเหี้ยพวกสัตว์
ฮัลโหล
ฮัลโหลเพน เนี่ยอีพรน่ะมันถูกรถชนนะลูกมันก็ตายถึงตอนนี้อีพรน่ะมันนอนอยู่ที่โรงพยาบาล มึงจะไปดูมันหน่อยไหมอ่ะ
สะใจมึงแล้วสิที่เห็นกูอยู่ในสภาพแบบนี้ลูกกูก็ตายโหงไปแล้ว มึงได้ทุกอย่างไปแล้วนี่ทั้งพิกิตทั้งสมบัติ มึงรอเห็นภาพนี้มานานแล้วใช่ไหมสะใจมึงแล้วสิอีเพน